สวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Mighty Hawk Playhouse นะครับ ก็มีคนแนะนำให้เล่นเกมนี้นะครับ ว่าเป็นเกมหนึ่ง ที่มัน หลอนมากๆมาดูกันว่าเกมนี้จะทำให้ผมสะดุ้งได้มากแค่ไหน เนื่องจากอัดคลิปตอนเย็นนั้น ก็จะเสียงหน่อย พ่อ ตอนนี้หนูไม่อยาก อยู่ใกล้ตุ๊กตากับไอ้ตุ๊กตานี่เลยอ่ะ เหลวไหลนะเดี๋ยวพ่อจะเปิดไฟไว้ให้นะ เอาไฟกระพริบเอาไฟกระพริบ อันนี้เนี่ยแหละมิสเตอร์ฮอก พ่อคะแม่คะ เดี๋ยว กูว่ามันแปลกๆแล้ว อ๋อมุมมองนี่แล้วใหญ่เลยโอ้ ดูละ ของเล่นคือจะเป็นจุดสนใจ อาจจะทำให้โรบินนั้นโรบินครับเราจะเรียกว่าโรบินนะครับ <laughs> มันจะชื่อว่าอะไรไม่รู้แต่เราจะเรียกว่าโรบินนะครับ เราต้องกระโดด อันนี้คือแม่ตัวใหญ่กว่าพ่ออย่างเงี้ยแล้วก็พ่อนี่ตัวผอมๆฮะ แล้วก็มีตุ๊กตาไอ้สีดำนี่ด้วยนะ น่าจะเป็นตุ๊กตาไอ้มิสเตอร์ฮอกนี่แหละ <laughs> ไหนวะพี่อยากเจอพี่แล้วโอ้ เสียงดังๆไว้ก่อนเราจะได้แบบ จะได้เจอไงมีเปล่า อันนี้มีไหม ฮัลโหล มิสเตอร์ฮอก มาหลอกหลอนข้าหน่อยสิ กูว่าเดี๋ยวกูได้เจอของจริงเมื่อกี้กูเห็นอะไรแปลกๆกูว่าจะเป็นพลังงานวิญญาณแหละเชื่อกูดิพลังงานวิญญาณเชื่อดิโอ้ เชื่อผมเถอะพลังงานวิญญาณชัวร์ นะ เขาบอกว่าให้ไปแอสซิสเนี่ยนะเป็นภารกิจหลักเนี่ยน่าจะต้องวิ่งตรงไปหาห้องพ่อแม่นะครับ ตอนนี้น่ายังไม่มีใครนะ บ้านนี้มันมีใครเปล่าจริงๆไหม พ่อ แม่ อยู่ไหนฮะ มีรอยข่วนด้วยมีเสือเข้าบ้านมาเนี่ย ผมว่ามีเสือเข้าบ้านมากกว่า ชิบหายแล้ว ทำไมมีสีแดงกระพริบกระพริบเหรอครับ วะ มิสเตอร์ฮอป นั่นเหรอมิสเตอร์ฮอปว่าเป็นกระต่ายน้อย บอนนี่มากกว่าไปแล้วบ๊ายบายแล้ว กลับเขาบอกให้กลับห้องครับเราก็กลับห้องนะฮะเรากลับห้องตามสั่งก็พอนะมันจะดังก้งเก้งก้งเก้ง รถดังรถดังรถดังกูกระโดดกูกระโดดบอกเลยว่ากลับมาที่เดิมห้องนี้จะไม่มีทางหลอนเรากลับมานอนครับ นะ นี่คือจุดจบแรกคือการกลับมานอนโดยที่ไม่คิดอะไร เป็นจุดจบที่ดีมากโดยที่ไม่คิดไม่ฝังใจนะครับ เราโดนไล่ล่า โอ้โหโดนไล่ล่าด้วย เอาเสมือนคุณยายเกนนี่เลยนะ คุณยายเกนนี่มา แล้วนี่ซ่อนได้ด้วยมันให้นั่งลงไงเมื่อกี้มันสอนอยู่ แสดงว่าซ่อนหลังโซฟาได้สิใช่ไหม ซ่อนหลังโซฟามีโทรศัพท์ไม่โทรด้วยโทรหาตำรวจได้ไหมอ่ะ เนี่ยว่าเราเจอมิสเตอร์ฮอกนะ ให้เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปเผาทีนะ โกโก้ โกโก้โคตรชอบเลยตุ๊กตาตัวนี้ โกโก้อะไรวะ โกโก้โกโก้โกโก้ตลอดแหละ ได้ยินเสียงแม่ด้วยเสียงแม่เหรอ ต้องหาทางไปหาแม่อ้าวกูได้กุญแจอะไรมาเนี่ย และทีปคือต้องเอากุญแจนี้ไปเปิดประตูประตูไหนนะครับมึงไม่บอกกูอะ แล้ว แม่ รอบแรกมันทำให้กูสะดุ้งหรอกจริงๆนะรอบแรกไม่ได้ทำให้กูสะดุ้งเลยแต่ก็มีนะ นะ แต่รอบเนี้ยไม่มีทางซะหรอกจริง ไม่มีทางซะหรอกไปเลยไป เฮ้ยเปิดครับ ฮัลโหลสวัสดี เกมนี้ทำให้ผมเกมนี้จะทำให้ผมหัวร้อนหรือว่าทำให้ผมหลอกก็แน่นะ ไม่มีทางที่สะดุ้งเด็ดขาดเลยบอกเลยตรงๆนะ ว่า อะไรวะเมื่อกี้ ผมว่าพลังงานวิญญาณเนี่ยมันชอบ บ้านนี้มันหลอนนะ หลอนว่า Home Sweet Home เลยแหละ <laughs> ผมว่าพลังงานวิญญาณแหละ โอ้ พลังงานวิญญาณชัดๆนะ เกมนี้จริงๆผมเล่นตอนกลางคืนนะเล่นประมาณตอนประมาณประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มอ่ะ แต่มาอัดเสียงตอนช่วงเย็นก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมีเสียงไก่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกูจะเดินไปได้ไหมกูได้ยินเสียงตึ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 ง เอามันเห็นกูได้ไงวะ ว่ามันเห็นกูได้ยังไงอะครับ ว่าแปลกๆแล้ว เอากุญแจได้ไหมเนี่ยมันบอกให้หาเทป ตั้ง6 อัน แล้วกูจะไปหาเทปที่ไหนมึงก็ไม่บอกกูละครับ ฮะเทปตั้ง6 อันมันอยู่ไหนล่ะ ฮะต้องให้กูวนบ้านหาใช่ไหมแทนที่มึงจะมี รอบนี้ก็ไม่ได้ทำให้กูสะดุ้งอะครับ จริง ไม่ทำให้กูสะดุ้งเลย โอ้เฮ้ยอี ไปเลยครับไปบอกให้ไป บอกให้ไปไง ฮะ โอ้คนอย่างกูไม่เคย คนอย่างกูไม่เคยกลัวนะแต่ถ้าพูดมากๆแสดงว่ากลัวนั่นแหละ <laughs> พูดมากแสดงว่ากลัวไงเข้าใจป่ะ แต่ความรู้สึกตอนเนี้ย มันไม่ใช่ความรู้สึกตอนแรกที่เหมือนเล่นตอนแรกนะ ความรู้สึกเล่นตอนแรกคือ เทปนี้น่าจะเกี่ยวกับเอสเตอร์นี่ถ้าอยากดูเรื่องจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะ แปะภาค2ไว้ให้นะครับนั่นคือเนื้อเรื่องจริงๆของเอสเตอร์เพราะว่าเอสเตอร์เนี่ย น่าจะเป็นย่าของโรบี้นะ ย่าของโรบี้อะไรสักอย่างนี่แหละนะซึ่งเจอไอ้ตุ๊กตาไอ้มิสเตอร์ฮอกมาก่อนที่จะเกิดภาคหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครอยากดูภาค2เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ก่อนแรกก็เรียกมิสเตอร์ฮอกมาตรงนี้ก่อนไปครับ มิสเตอร์ฮอกไม่มีทางแดกกูได้นะครับมันจะเดินวนบ้างก็เดินวนไปนะ จังหวะนี้ให้มันเดินทางขวาก่อนนะครับพอเดินทางขวาปุ๊บเราก็มี go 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 มันเดิน go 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 นะ บอกเลยว่าตุ๊กตาตัวนี้แม่งโคตรดี go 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 ไปไปไป เอาละครับออกกำลังกายก่อน1 2 3 4 5ไปครับทุกคน วันนี้ เราจะไม่มีทางหลอนนะถ้าเราเงียบอะไรแสดงว่าเรากำลังหัวร้อนนะครับเกมนี้ทำให้เราหัวร้อนนะทุกคนเราจะทำให้เราจะไม่มีทางหัวร้อนเด็ดขาดนะ แม่งเอ้ย เฮ้ยลืมเก็บเทป นี่ไงเทปที่2ครับ เดี๋ยวผมเก็บเทปมันน่าจะเป็นเทปของเอสเตอร์หมดเลยนะ แต่เราไม่รู้ว่าเอสเตอร์ไปบันทึกตอนไหนวะ แล้วคือภาคหนึ่งเราไม่รู้ได้ไงว่าเอสเตอร์ตายหรือเปล่า แต่ถ้า คือไม่เข้าใจอย่างหนึ่งเอสเตอร์น่าจะมีพลังสร้อยคอใช่ไหมคือมีพลังสร้อยคอแล้วพลังสร้อยคอมันติดอยู่กับเอสเตอร์ใช่ไหม คือพลังมันเหมือนกำจัดมิสเตอร์ฮอกไปแล้วอะแต่มิสเตอร์ฮอกเหมือนไม่ตายครับในภาคที่2อะ ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวแปะภาค2ไว้ให้นะอย่างที่บอก แต่ถ้าใครรู้เรื่องแล้วก็ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ ถ้าใครงงๆในเรื่องอยู่ก็ รู้สิ ผมก็อธิบายได้แค่นี้แหละ ไปกันต่อครับผมว่ามิสเตอร์ฮอกมันต้องมาว่ะ สำหรับวันนี้ อีแกะ เสียงตกใจมันจะไม่มี มันจะไม่โคตรตกใจสักเท่าไหร่ มันจะหลอกหลอนกูยังไงวะ มันจะบู๊กูเหรอ ฮะ มึงจะให้กูกลัวให้ได้ใช่ไหมเฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันวิ่งมาทำไมอ่ะ เอาละครับ go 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 เอาละครับ เอาละครับ เตรียมตัวนะทุกคน เตรียมตัวนะทุกคน นะ เราจะวิ่งกันทุกคน วิ่งครับทุกคน ไปแล้วโทรศัพท์ดัง โทรศัพท์ดัง โทรศัพท์ดังไม่เป็นไร นะ ในห้องนี้ไม่มีอะไรหรอก กูคาดว่าน่าจะไม่มีนะ วิ่งกระโดดก่อนจังหวะนี้ วิ่งกระโดด วิ่งกระโดดก่อนนะ บอกเลยว่า ดัง ดัง ดังจริงๆมิสเตอร์ฮอก ไปทางซ้ายไป ทางซ้ายแหละ ดีครับ ดีครับ เราไปเลยครับ ไปสวย นะ บอกเลย เจอเทปที่ 3ป่ะ สวย ผมคาดว่า ไม่แน่ใจว่าเอสเตอร์ตายหรือเปล่า แต่ สำหรับผมคาดว่าถ้ามิสเตอร์ฮอกรอดมาได้ เอสเตอร์ก็น่าจะไม่รอดนะครับ จริงๆในเรื่องของเอสเตอร์เนี่ย ถ้าใครอยากรู้เนี่ย ผมจะไม่ spoil แล้วกัน แต่อยากให้ไปดูเอง เพราะว่าถ้าใครมา spoil ผมก็แบนเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครรู้เรื่องอยู่แล้วอะแล้วมา spoil ผมอะผมก็จะแบนเหมือนกันนะครับ เล่น ถ้าผมกลัวแสดงว่าผมพูดมากไง เอาละมึง เอาละ เงียบๆเข้าไว้ก่อนนะ เรียกมันจะฮกมานะ ให้มันเดินไปทางขวา เดินทางขวานี่เดินทางซ้ายทำไม กูจะต้องไปทางนั้นน่ะโอ้โห
Hello?
โทรศัพท์ก็โทรมา
Ruby?
เฮ้ยสวัสดีโร
It's Mark from next door. Is everything okay there?
บี้
I've been trying to call for hours.
เขาบอกให้ไปที่ทางประตู
Hello?
ทุกอย่างโอเคไหมอ่ะ
Ruby?
ว่าทุกอย่างไม่น่าจะโอเคแล้ว ใครโทรมาวะ น่าจะเป็นเสียงพ่อไม่ก็เสียงใครสักอย่างหนึ่งอะ หรือไม่ก็เสียงใครสักคนที่โรบินรู้จัก โรบี้รู้จักนะ ตกลงมันชื่อโรบินหรือโรบี้คือไม่รู้นะ กูไปดีกว่า จังหวะนี้กูวิ่งก่อนนะครับ กูจะโดนแดกแล้ว อุ้ย เกือบแล้วครับ เกือบโดนแดกแล้วพี่ โอ้ เกือบโดนแดกแล้วครับ ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มีหรอ โอเค ไม่มีนะ ไม่มีก็วิ่งครับผม คาดว่านะ ต้องไปครับ ต้องไปครับ มึงมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ เซ็งนะมึงเนี่ย มาตลอดโดยที่ไม่นัดหมายกับกูไว้ก่อนนะ วิ่งแล้วมึงไม่ทนแล้ว มาแบบไม่ได้นัดหมายกูเยอะ จังหวะนี้มันจะฮอกมันทางซ้ายเราจะต้องไปทางขวาหมาก็เห่า เป็น อะไรของมึงฮะ ยังอีกยังเห่าเข้าไป กูไม่ได้กูต้องหัวร้อนหมามากกว่าเนี่ยตอนเนี้ย ฮะ จริงๆกูหัวร้อนหมามากกว่ายังอีกยัง เทปที่5ใครอ่านได้ก็อ่านนะจ๊ะ นะสำหรับคนที่อ่านอังกฤษออกนะ อ่านเป็นแปลไทยได้ก็อ่านไปเลยนะครับ ผมจะไม่ห้ามหา รู้สึกว่า อันทีฟเนี่ยยังเป็น ภารกิจหลักเนี่ยคือการหาเทป น่าจะเป็นเทปสุดท้ายแหละเพราะว่ามันให้หาเทปทั้งหมด6อันนะ6อันก็น่าจะอยู่ทางขวา ห้องที่เรายังไม่เคยไปก็น่าจะเป็นห้องพ่อกับแม่แหละนะ ว่าห้องพ่อกับแม่น่าจะมีเทปอันสุดท้ายอยู่แต่ไม่เข้าใจว่าใครมาวางเทปให้เอสเตอร์ล่ะ ห้องนี้ต้องมีอะไรแน่นอนผมคาดว่าต้องมีว่ะ นะ โอ้โห มาแม่งเป็นแมงมุมเลย ตกลงมิสเตอร์ฮอกนี่เป็นแมงมุมเหรอ ไม่ใช่กระต่ายใช่ไหม เป็นแมงมุมใช่ไหม เออ เอาว่ะ ไม่รู้ยังไงแต่ คาดว่า คือ สำหรับเทปที่6เนี่ยถ้ามันมีเสียงพูดสักหน่อยนะแบบว่ามีเสียงแบบในที่เราฟังใช่ไหมถ้ามันมีเสียงแบบว่าเอ้ย เอสเตอร์ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย คืออัดเทปไม่ให้ แต่ทำไมต้องอัดเทปให้รูบี้ฟัง หรือว่ารูบี้ จะเป็นแกนพลังงานคนต่อไปแทนเอสเตอร์เหรอ แต่มันก็ไม่น่าจะใช่ป่ะ ผมคาดว่า คือยังไงก็ต้องไปดูภาคไงก็ต้องไปดูภาค2ก่อนนั่นแหละอย่างที่บอกไงผมก็ไปเล่นภาค2ก่อนอยู่แล้วอ่ะ ก่อนจะเล่นภาค แรกเนี่ย ก่อนที่ผมจะมาเล่นภาค มึงเอาอีกแล้วนะตะฮอก กูจะหัวร้อนกูจะต่อยมึงจะต่อยกูไหมฮะถามจริง ท้าผีต่อยซะแล้วของจริงกูก็ไม่อยู่เหมือนกันนะฮะของจริงๆโลกจริงๆกูก็ไม่อยู่อ่ะนะแต่ในเกมกูท้าได้อ่ะกูก็ท้าเอาดิ ไปแล้ว ตามกูไม่ทันหรอกไอ้น้อง อ่ะ มีแต่ของบอกว่าใครน้องมึงวะ นะ รู้สึกว่าเกมเนี้ยมันถามว่ามันมีความน่ากลัวไหมมันมีแต่ความหัวร้อนเยอะกว่านะครับ <laughs> ความหัวร้อนเยอะว่ะเพราะความหัวร้อนเนี่ย มันก่อเกิดให้เกิดพลังงานในด้านลบขึ้นมาครับ พอเกิดพลังงานในด้านลบก็คือแบบว่า อย่างเช่นเรามีพลังงานบวกใช่ไหมเราก็จะกลัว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 จนไม่กล้าเล่นนะครับ แต่ถ้ามีพลังงานด้านลบมากจนเกินไปมันก็จะมีแบบว่าหัวร้อนแล้วก็ แบบ ความกลัวจะหายไปนะจะเหลือแค่ความเศร้านะครับ ใช่หรอวะ กูต้องพูดเรื่องอะไรเนี่ย แล้วก็ รหัสนี้ผมรู้แล้วเป็นรหัสปฏิทินนะ วัน18 04นั่นเองนะครับ หนังสติ๊กว่ะ โอ้ มีพลังหนังสติ๊กด้วยทุกคนดูดิ เอาว่ะ สติ๊ก ยิงไปครับตัวนี้ สติ๊ก ยิงโคตรดีอ่ะ นี่แน่ เอาละครับ มาดูอีกอย่างหนึ่งฉากจบหลักของเรานะครับ มันจะเป็นยังไง ยิงเลยยิง ยิงคนยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิง เอาละครับจังหวะนี้ ทำไงต่อไปเลยครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปคน ยิงเอาละเว้ยดึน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 สวัสดีครับสวัสดีครับเราชื่อโรบี้สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อโรบี้ เราต้องไปหานามะนามะใครวะ นามะพี่นามะ สวัสดีครับ อ๋อเนี่ยเหรอพี่นามะ โอ้โหพี่นามะกูกลายเป็นมิสเตอร์ฮอก มึงเป็นมิสเตอร์ฮอกตลอดชีพมึงก็ไม่บอกกูตอนนี้ยิงก่อนครับยิงก่อนนะวันนี้วิ่ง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 กูวิ่ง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 ก่อนครับกูวิ่งกูวิ่งแล้วยิงกูวิ่งแล้วยิงกูวิ่งแล้วยิงเฮ้ยจุดโดนแดกแล้วโอ้ อ้าว ตำรวจรอหน้าบ้านใครโทรหาตำรวจวะ เอ้า นี่กูโดนจับวะเนี่ย โอ้ รู้สึกว่ากระต่ายจะรอดนะครับ <laughs> กระต่ายจะรอดแต่โรบี้ไม่รอดเนี่ยสิโอเคเดี๋ยวเล่นอีกฉากจบนะครับอีกฉากจบมันมีทั้งหมด3ฉากจบเนาะอันนี้ผมกลับมาเอาเทปแรกนะครับ ซึ่งมันจะมีอีกฉากจบก็คือเราต้องไปเอาไฟแช็กแล้วก็ยิงกระถางต้นไม้อย่างที่เรายิงไปเมื่อกี้นะซึ่งมันจะมีไฟแช็กแล้วก็เอามาจุดไฟเผาตรงกระดาษนะครับพอจุดไฟเผากระดาษปุ๊บมันก็จะเผาบ้านหลังนี้นะครับทุกคน โหบอกเลยว่า เราต้องเปิด ห้องนี้กันก่อนนะครับ โอเคเนาะเราเปิดห้องนี้กันก่อน จากนั้นก็ ทำไมมืดๆจังวะ โคตรมืดเลย มืดอย่างมากเลย โอ้โหมืดจัดๆเลย เฮ้ยจะมีพลังงานอยู่ไหมเนี่ย พลังงานมันต้องมีแน่ๆเลยอะ ฮะ แต่ตกใจรอบสองไม่มีแล้วนะครับทุกคน ตกใจรอบสองไม่มีแล้วจริง นะ คือถ้าสังเกตเนี่ยสังเกตว่าผมตกใจจริงๆผมจะตัวสะดุ้งตัวมันจะสะดุ้งมากๆเลยตัวละครนะ นะ นั่นแหละคือจังหวะที่ผมตกใจจริงๆแต่อัดเสียงมาแล้วมันไม่ส่งผลการตกใจทุกคนเข้าใจปะ เพราะมันอัดเสียงทีหลังไงเข้าใจปะ แต่ถ้าไลฟ์สดก็ว่าไปอย่าง มัน <laughs> ก็อาจจะยาวมากกว่านี้นะ มันอาจจะเป็นชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะทุกคน คนต้องเข้าใจนะ ผมว่ารอมิสเตอร์ฮอกก่อนดีว่า ให้มันไปทางซ้ายอ่ะมึงไปทางขวาทำไม กูให้มึงมาทางซ้ายเนี่ยมึงมาดิ ไปทางซ้าย สั่งต้องให้ได้อย่างที่สั่งดิวะ อย่าให้เจ้าของบ้านเดือดนะเว้ยอย่านะอย่านะ <laughs> กูว่า เส้นทางนี้กูจะผ่านยังไงวะ เอาอะ วัดใจกันไปทุกคน ผมว่า ต้องเร้าใจกันหน่อยทุกคนจริง คำนี้เป็นคำในตำนานของช่องใคร ที่ตำนานนะครับ ก็หวังว่าผมจะไม่โดนนะครับ เฮ้ยไม่โดนจริงๆด้วยว่ะปกติมันจะมีของเล่นตรงนี้ด้วยนี่หว่า มันเหลือแค่2ของเล่นวะเนี่ยหรือกูจำผิด ใส่จำผิดนั่นแหละ โอเคมันตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยว มาห้องพ่อกับแม่นะครับ หลังจากนี้เราก็เปิดกุญแจนี้นะจ๊ะเอ้าโอ้มาทำไมเนี่ยแล้วก็ วันที่เหมือนเดิมนะครับ โอเคเก็บไฟแช็กมาแล้วนะอย่าลืมนะผมเก็บไฟแช็กมาแล้วนะทุกคน จากนั้นเราก็มายิงกระถางต้นไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็เก็บอันนี้มานะครับ อันนี้เราก็มีเชื้อเพลิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ยิงยิงแกเข้ามาไม่ได้หรอกมิสเตอร์ฮอกแกต้องตายแกต้องตาย แกทำอะไรฉันเนี่ย แหมมึงไม่ได้หลอนนี่จริงนี่หว่ามิสเตอร์ฮอก นะ เผาเลยเผาบ้านนะ เรื่องนี้ต้องเผาบ้านนะ เอาละมึงวันนี้ ถึงเวลาที่ต้องวิ่งแล้ว วิ่งแล้ว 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 มันมาแล้ว มันมาแล้วเว้ย มันมาแล้ว มันจะถึงแล้ว โอเค รูบี้ก็สามารถช่วยครอบครัวเอาไว้ได้นะครับ แล้ว มิติฮอคก็โดนเผา มันเผาจริงเหรอวะ โดนเผาไว้ทำไมมันยังมีภาค3ต่อวะ ฮะ เรื่องนี้มันต้องเคลียร์นะ ต้องเคลียร์ในภาคที่2 มิติเฮา เพเฮาจะกลับความหลอนมาอีกครั้ง แล้วเรามาดูกันว่าภาค2จะเฉลยอะไรกับภาค1สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เกมนี้อาจจะไม่หลอน แต่คนดูเล่นหลอนนะครับ